ก็โอเคครับบรรยากาศดีเหมือนเดิมครับคนเยอะเหมือนเดิมครับ
คนอื่นโดนห่อหมดสารัชไม่โดนเลย
อ่าก็จะมีบ้างนิดหน่อยครับก็เป็นธรรมดาครับของฟุตบอลครับ
ครับ พอใจไหมครับเราชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้ารอบต่อไปได้
ก็ก็พอใจครับก็พอใจระดับหนึ่งเกมครึ่งแรกเราเราทำได้ดีครับแต่ว่าครึ่งหลังเราอย่างที่บอกเขาต้องมาบุกเราอยู่แล้วเพราะเขาต้องการประตูครับก็ก็ลงไปตั้งรับนิดหน่อยครับ
ตอนนี้ใกล้เคียงสารัชอยู่เย็นตอนที่ได้นักเตะกองกลางยอดเยี่ยมของดิวิชั่นวันแล้วหรือยัง
ก็ก็ยังครับก็ก็ต้องปรับอีกนิดหน่อยเพราะเพราะห่างเกมไปนานมาก ครับก็ก็พยายามจะกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
แต่การได้รับโอกาสลงสนามสม่ำเสมอมันเป็นสิ่งที่สดชื่นนะ
ครับครับก็ผมถ้าได้โอกาสผมเต็มที่เสมออยู่แล้วครับ
ครับผมฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ของเรา
ก็ขอบขอบคุณมากครับวันนี้วันวันพุธวันธรรมดาก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ตามมาเชียร์เราครับก็ค่อนข้างไกลครับก็ขอบคุณทุกคน ครับผม
จริงๆโคราชเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วฮะยิ่งเขามีกองเชียร์ช่วย support สองหมื่นหกพัน คนโอ้โหยิ่งทำให้เกม เอฟ เอ ครับรอบ สิบหก ทีมของเรายากมากนะฮะ
เราเคยตกรอบการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่นี่ เราเคยเสมอที่นี่หลายครั้งนะครับแล้วเราก็เคยชนะบางครั้งผมว่าการมาที่นี่มันสามารถออกได้สามหน้านะครับแต่วันนี้เราโชคดีที่นักเตะเราเจ็บหลายหลายตำแหน่งต้อง rotate ผู้เล่นเยอะมากนะครับแล้วก็ขณะที่โคราชอยู่ในช่วงที่ที่ top form เขาเป็นจ่าฝูงเขาเข้ารอบรองชนะเลิศโตโยต้าลีกครับแล้วก็ จ่าฝูงดิวิชั่นหนึ่งนะครับมาลีกวันแล้วก็รวมไปถึงการเข้ามาเจอเรารอบนี้เห็นว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยเราต้องต้อง ต้องพยายามอย่างมากนะครับก็ ต้องขอบคุณขอบคุณนักเตะทุกคนที่ที่สู้อย่าง อย่างที่โค้ชได้กล่าวไว้เลยว่าทีมเขาจะต้องสู้แต่นาทีแรกจนถึงสุดท้ายผมภูมิใจกับนักเตะชุดนี้ผมเชื่อว่าเราจะก้าวเดินต่อไปจนถึงแชมป์นะครับและรวมไปถึงการที่ไทยพรีเมียร์ลีกเรายังมีตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้เราได้เห็นนักเตะใหม่ลงเล่นในสนามนะครับซึ่งเขาต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับ อาทิสบอร์ด้าเขาเพิ่งเดินทางมาเขาพักไม่ได้เล่นเกมมาประมาณเกือบสองเดือนนะครับเพราะลีกปิดฤดูกาล การมาถึงภายในวันเดียวก็ทดสอบร่างกายเลยแล้วก็แถลงข่าวแล้วก็ซ้อมมาทีมวันเดียวแล้ววันนี้ได้ลงสนามก็ก็ยอมรับว่าจำเป็นต้องใช้เขาเพราะว่าเกมเกมจำเป็นที่ต้อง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 จบเกมให้ได้นะครับแล้วก็แต่ก็อัปเดตเรื่องเคตันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนบอลที่เป็นห่วงตอนนี้ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพโอเคเดี๋ยวเราคงอัปเดตกันอีกทีทาง Facebook ของเรานะครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ข้างหลังครับวันนี้วันทำงานวันพุธฮะ
ครับก็ สโมสรแห่งนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อทุกคนนะครับทุกคนที่ติดตามสโมสรโดยเฉพาะแฟนบอลของเราเรามีทีมที่ยิ่งใหญ่ได้ทุกวันนี้ก็เป็นมาจากแฟนบอล เอส ซี จี Muangthong United ทุกคนนะครับผมผมภูมิใจแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสโมสรนะครับตั้งแต่ตำแหน่งผู้จัดการแล้วก็วันเริ่มต้นสโมสรจนถึงวันนี้เราภูมิใจทุกครั้งที่เราไปเราอุ่นใจว่ามีมีมีนักเตะอีกตั้งหลายร้อยคน บางครั้งเป็นพันบางครั้งเป็นหมื่นอยู่ข้างหลังเรานะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักเตะฝีเท้าดีๆและโค้ชอย่างดากันชาจิต มาที่นี่ก็เพราะว่าเรามี แฟนคลับมีแฟนบอลที่ที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับผมว่าด้วยด้วยแรง support ของเราเนี่ย จะทำให้เรามีพลังฮึดนะครับแล้วไปได้ไกลกว่าเดิมเราเรายังมีความฝันที่ต้องตามล่ากันอีกนะครับผมว่าทุกคนอย่าหมดแรงใครสักคนของพวกเราทุกคนอย่าหมดแรงไปก่อนเราจะไปให้ถึงแชมป์เอเชียให้ได้ครับขอบคุณมากครับ